ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ MRT ศูนย์วัฒนธรรมประตู 4 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเดินที่ เดอะสตรีทนะ นี่พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะเผื่อใครจะมาอันนี้คือแบบว่า ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็การเดินไปนะเผื่อว่า ใครยังไม่เคยมาก็จะได้รู้วิธีการเดินจากรถไฟฟ้าไปที่เดอะสตรีทนะครับออกมาประตู 4 แล้วก็เดินออกมาแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยผ่านบิ๊กซีแล้วก็ถึงเดอะสตรีทแล้วไม่ไกลมาก ให้ดู บรรยากาศ ถ้าแถวนี้ก็ที่เป็น ห้างหรือที่คนจะมากันเยอะๆหน่อยก็จะเนี่ยมีตลาดนะตลาดนะครับ อันนี้คือ มีตลาดนัดมีบิ๊กซีแล้วก็มีเดอะสตรีทนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินยาวๆไปตรงนี้ นี่ก็จะบรรยากาศเงียบๆหน่อยเนาะ นี่คือจ๊อดแฟร์รัชดานะครับ ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะต้องเป็นแบบช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นนะครับถึงจะมาเดินได้นะ จ๊อดแฟร์เดี๋ยวเดินตรงยาวๆไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะถึงที่ บิ๊กซีนะครับด้านหน้า บิ๊กซีเดี๋ยวนี้เขาทำใหม่แบบสวยแล้วนะแล้วก็มีร้านค้านั่งหน้านั่งแบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวก็ไปเดินเดอะสตรีทก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา นั่งเล่นที่บิ๊กซีต่อ ตอนนี้เราเดินมาถึงที่บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีรัชดา บรรยากาศก็ร้านค้าด้านในแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าใคร ไม่มีอะไรทำเหมือนซันเวลาที่ไม่มีอะไรทำก็จะนั่งรถไฟฟ้ามาแล้วก็มาเนี่ยมาเดินเล่นบิ๊กซีมานั่งกินนู่นกินนี่มันมีแบบของด้านในเยอะมากเลยนะทุกคนของกินอะ ร้านค้าเยอะแยะเดี๋ยวออกไปทางนี้เราเดินไป เดอะสตรีทต่อนะครับ เนี่ยก็คือเดินยาวๆไปทางนี้เลย ร้านแบบกาแฟอะไรเยอะแยะมากมาย ไป เดินไปทางนี้ นี่เลยถึงแล้วเดอะสตรีทนะครับ อยู่รั้วติดกับบิ๊กซีเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน โอ้ทุกคนแบบว่า สวยงาม เฮ้ยเขามีส่งน้ำพระด้วย ไปส่งน้ำพระกันก่อน ไปเดินเล่นที่อื่น ตอนนี้คือเราอยู่ที่ เดอะสตรีทนะครับนี่ด้านหน้าคือชั้นนี้จะมีเบอร์เกอร์คิงมีโออิชิอะไรต่างๆเดี๋ยวลงไปชั้นล่างก่อนดีกว่าไหม นี่คือชั้นล่างนะครับ อ๋อนี่เลย ลงมาปุ๊บนี่ก็คือ ร้านอาหารนะครับ นี่ร้านกาแฟก็มี ร้านอาหารร้านกาแฟอะไรต่างๆนานาแบบเยอะแยะมากมาย โอ้ มี ร้านนมร้านนม ขนม นมเนย เนี่ยเขามีแบบร้านข้าวด้านในนะทุกคน กินอะไรดี อ๋อนี่เป็นแบบร้านอาหาร ด้านในก็มีเลยเห็นปะ มันเป็นอาหารแบบแนวเกาหลีนะท่านเนี่ยอันนี้ร้านขนมร้านน้ำเนี่ย ไม่ นี่ชั้นล่างชั้นล่างเดอะสตรีทนะครับ เซ็ตสุดคุ้ม99 บาท อุ้ยนี่ไง อ๋อ เป็นอาหารแบบ ไข่ไก่คาราเกะ กาแฟร้านน้ำ ชาไทย ร้านแบบข้าวไข่ข้น ข้าวมันไก่ อันนั้นบะหมี่เกี๊ยวกุ้งอ๋อเนี่ยมันจะมีแบบว่าร้านข้าวอยู่ชั้นล่างนะครับถ้าใครมาก็คือมาชั้นล่างสุดได้เนาะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ กินตามสั่งอันนี้อาหารตามสั่งนี่ไง อาหารตามสั่งด้วย ชั้นล่าง ร้านอาหาร อ๋อมันเป็นแบบ อาหาร feel แบบนี้แหละ โอ้ ร้านตุ๊กตานู่นฟู้ดแลนด์อยู่ด้านนู้นนะครับ ฟู้ดแลนด์ฟู้ดแลนด์ หมดแล้ว แล้วด้านนี้ก็เป็นฟู้ดแลนด์ ครับเดี๋ยวขึ้นด้านบนดีกว่า เนี่ยถ้าใครมาฟู้ดแลนด์ก็คือมาชั้นล่างนะครับชั้นใต้ดินเนาะชั้น B เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนกัน นี่ขึ้นตอนนี้ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะฮะชั้นหนึ่งก็มีเสื้อผ้าวันนี้เสื้อผ้าวัตสันอะไรเงี้ยอยู่ทางนี้หมดเลยโมชิโมชิโอโมชิโมชิอันนั้นของน่ารักมากเลยนะโมชิโมชิ ทางด้านนี้ก็มีสตาร์บัคนะครับ แล้วก็ร้านนี้ร้านน้ำร้านชา ส่วนด้านนี้ก็เป็นเซเว่นเส้นนะครับ เดี๋ยวแบบพาเดินดูบรรยากาศนะนี่เราขึ้นมาชั้นหนึ่งฝั่งด้านนู้นก็จะมีแบบร้านแว่นท็อปเจริญเสื้อยืดยืดเปล่า Eve and Boy ก็มีนะครับอยู่ชั้นหนึ่งนะ Eve and Boy นี่ เดี๋ยวเราแบบ เดินชิลเดินเล่นเดินดูบรรยากาศก่อนเนี่ยมีแบบร้านอาหาร อุ้ยน้ำ แก้วละนี่อาหารไทยลาว โอ้ วันนี้ Eve and Boy Eve and Boy อยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ แบบของเยอะมากนี่เบอร์เกอร์คิงเมื่อกี้ที่เราแบบมาส่งน้ำพระ โอ้โห Eve and Boy เขาแบบว่าทำกั้นเป็นกระจกนี้เลยนี่คาเฟ่อเมซอน แต่ว่าคาเฟ่อเมซอนสาขานี้ไม่มีที่นั่งเหรออุ้ยมีที่นั่งหนึ่งที่ อ๋อสปีดคอมพิวเตอร์ ร้านขายคอมอ๋อมันจะเป็นแบบที่นั่งอย่างนี้อยู่ด้านข้าง อ๋อมีที่นั่งอยู่นี่ไงนี่ไงด้านหลังมีอยู่ เยอะอยู่ บูธ <laughs> วัตสันอยู่ฝั่งนู้นบูธอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มินิโซอ๋อชั้นหนึ่งนี่คือทั้งโมชิโมชิแล้วก็มินิโซอยู่เลยนะแล้วก็อยู่คนละฝั่ง ของบูธกับวัตสันก็อยู่คนละฝั่งเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราเดิน ชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย ห้างเขาอาจจะไม่ได้กว้างมากนะแต่ว่าก็ เดี๋ยวนี้ร้านขายของเยอะขึ้นเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสองนะครับก็จะมีแบบดีๆ gift shop Mister DIY นี่เลยร้านค้า อันนี้คือเป็นแบบร้านขายเสื้อผ้านะครับก็จะมีแบบเสื้อผ้าแบบหลากหลายจากญี่ปุ่น ไปดูด้านนี้เดินไปดูด้านนู้นดีกว่า มี ยอดชา อ๋อจะเป็นแบบร้านเนี่ยเป็นร้านเล็กๆร้านตุ๊กตาร้านอุปกรณ์มือถืออะไรเงี้ยนะครับ เยอะแยะเลย ยาวไปถึงตรงนู้นเลย น่าจะแบบไม่มีอะไรแล้วนะแถวเนี้ย ลองลัดไปดูตรงนี้สิ โอ้โห อันนี้คือมานั่งพักผ่อนได้นะ หยอดเหรียญแล้วก็ ดูเขาขายอ๋อไม่ใช่เขาให้หยอดเหรียญได้ หมดแล้วอันนั้นคือเป็นฟิตเนสนะครับ เห็นปะ ฟิตเนส ขึ้นชั้นบนดีกว่า ลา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  ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น3นะครับ ชั้น3ด้านข้างนี้ก็ ขายเสื้อผ้าทั่วไปนะ วันนี้มีแบบเสื้อผ้าเลยแล้วก็เป็นโซนอ๋อโซนนั่งเล่นนี่โซนนั่งเล่นแล้วก็มี ตู้ กิจกรรม โอ้ กิจกรรมต่างๆแบบเยอะแยะมากมายธกสนะครับ ธนาคารธกสอยู่ทางซ้าย มีธกสด้วย เดี๋ยวลองมาดูด้านนี้สิอันนี้มันเป็นแบบโต๊ะคือเราสามารถมานั่งทำงานมานั่งอะไรเงี้ยได้เลยนะเนี่ย ชั้น2เห็นมิสเตอร์ DIY ไหม เอ๊ะ ด้านนู้นด้านนู้น นู่นไง อันนั้นคือ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยชั้น3คือจุดบริการด่วนมหานครกรุงเทพมหานครนะครับของเดอะสตรีทนะครับก็คือทำพวกแบบบัตรประชาชน อะไรต่างๆอ่ะที่เกี่ยวกับทางราชการอ่ะก็มาตรงนี้ได้นะครับชั้น3เดอะสตรีทนะครับ ตอนนี้คือเราเดินอยู่บริเวณชั้น3เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น4ชั้น3ก็เป็นร้านทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่ นี่ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น4นะครับ เราจะมาเจอไอศกรีม ชั้น4มันเป็นโซนอาหารนะทุกคน อันนี้ตำมั่วอยู่ฝั่งนี้นี่โซนอาหาร โซนอาหารของ The Street นะครับสามารถมารับประทานอาหารคือถ้าเราไม่กินข้างล่างที่เป็นชั้น B นะแล้วก็ขึ้นมาชั้น4ได้ตอนนี้ก็จะเป็นโซนกับข้าวโซนอาหารนี่มีขนม นมเนยส้มตำโอ้เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ชาไทย โอ้ ของกินเยอะ เดี๋ยวเราหาขนมกินก่อนเนาะอ๋อเขาสแกนจ่ายได้อยู่ สแกนจ่ายเอานะครับทุกคน เดี๋ยวเราแบบเดิน นี่ไง ส้มตำก๋วยเตี๋ยวส้มตำข้าวแกงอะไรเงี้ยแบบเยอะแยะมากมาย กินอะไรดี ไปทางนี้ไปทางนี้ โอ้ ร้านค้าเยอะนะเนี่ย พันอิทรี ขนม ข้าวซอยเนื้อ3 5 4 45กะเพราถาดอุ้ยกะเพราก็49 50 บาทถูกเกินแล้วนี่ ราดหน้าหมูหมักธงเทียน39 39 45โอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ยอ๋อถ้าเป็นบางร้านเขาสแกนแต่บางร้านเขาก็จะไม่รับสแกนนะทุกคนเนี่ยนะ เฮ้ยราคาถูกนะ39 บาท49 บาทหรือว่าเขาติดป้าย <laughs> เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าหากินอะไรดีกินข้าวดีกว่า กินข้าวดีกว่า เนี่ย ราคาถูกมากเลยเนี่ยเห็นไหมข้าวยำไก่แซ่บอะ45 บาท49 บาทก็ถือว่าแบบยังถูกนะถ้าอยู่บนห้างอะ ข้าวขาหมู ราคาเขาอยู่ที่39 49 59 45อะไรเงี้ย นี่ด้านนี้ก็เป็นแบบว่าร้านน้ำร้านขนมอะไรต่างๆนานา อุ้ย หากินข้าวให้มันอิ่มหนำสำราญก่อนแล้วค่อยเดินนี่มีร้านขนมด้วย ขนมข้าวเหนียวต่างๆไอศครีมมหาชัยก็มี เดี๋ยวหาแบบ ไปซื้อข้าวก่อนนะทุกคนกินอะไรดีอ่ะเนี่ยด้านนี้ก็มี ตอนนี้ฉันมากินกะเพราหมูสับเนาะเขาบอกว่ากะเพราหมูสับ39 บาท ถ้าไข่ดาวเพิ่ม10 บาทก็เป็น49 บาท <laughs> มันก็ถูกอยู่นะ49 บาทเองเห็นนะเมนูเขา39 49มันมี39 บาท45 บาทแล้วก็49 บาทเนี่ยก็คือประมาณนี้หมดเลย39 45 49อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเมนูเสริมก็บวกเพิ่มบวกเพิ่มแล้วแต่ว่าจะไม่ที่เดินดูไม่เกิน49 บาทนะที่เขาขายด้วยของเยอะมากของกินเยอะมากก็คือมีทั้งแบบว่ากะเพราข้าวขาหมูข้าวหมกไก่ผัดไทยอาหารตามสั่งอะไรต่างๆแบบเยอะมากเลยทุกคน นี่ราคาน้ำดื่ม ราคาน้ำดื่มก็เริ่มต้นที่20 บาทครับ20 บาท25 บาทเนาะ ก็ไม่แพงน้ำก็10 บาทปกติแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า ชามะนาวชาดำเย็นอะไรเงี้ยก็จะประมาณแบบแก้ว16 ออนเนี่ย20 บาท22 ออน25 บาทนะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว49 บาทนะครับ นี่ทุกคนได้มาแล้วนะครับนี่จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นข้าวกับกะเพราอ่ะจานละ39 บาทนะครับถ้าเพิ่มไข่ดาวก็เพิ่มอีก10 บาทก็เป็น49 บาท ก็ยังถูกกว่าแบบที่อื่นๆบางจุดเนาะ บางห้างก็จะประมาณถ้าอันนี้ก็จะประมาณแบบ75ถึง80 บาท อย่าง ต่ำๆก็70 บาท 75 70 75อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้39 บาทบวกไข่ เป็น49 บาทแล้วก็ตีไป50 บาทน้ำ25 บาทนะครับก็มื้อนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับสำหรับในเศรษฐกิจยุคปัจจุบันเนาะ ทุกคนเรามากินไอติมมหาชัยไอศครีมนะครับโคน20ขนมปัง30ถ้วยเล็ก35ถ้วยกลาง45แล้วก็ถ้วยใหญ่55แล้วก็จัดถ้วยใหญ่55ไปเลยนี่เขามีอุ้ยไอติมมะม่วงด้วยนี่35 บาทเอ้ยทุเรียนก็มีมะม่วงก็มีน่ากินเนาะ เราจัดถ้วยใหญ่ไปเลยเนี่ยขนมหวานก็มีขนมหวานน้ำปั่นอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับนี่ ไอศครีมทุเรียน นี่ได้มาแล้วนะครับไอศครีม4ลูก55 บาทนะครับ มหาชัยไอศครีมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนศูนย์อาหารนะครับของกินเยอะแยะมากมายเลยมีน้ำปั่นมีลูกชิ้นมีแบบกับข้าวอาหารตามสั่งอันนี้เป็น ปังปิ้งขนมปังปิ้งหรือว่าจะเป็นพวกแบบโรตีอะไรก็มีนะครับขนมหวานด้านก็มีนะเรากินไอศครีมแล้วก็เดี๋ยวออกไปเดินเล่นด้านนอกกันต่อ ตอนนี้เราออกมาจาก ศูนย์อาหารแล้วนะครับนี่มีร้านแบบว่าอาหาร799โอ้ เป็นโซนแบบว่าของเด็กเล่น เนี่ยก็จะเป็นแบบร้านนงร้านน้ำอะไรทั่วไป MK อุ้ยทำไม MK มาอยู่ชั้นสูงสุดเลย MK นะฮะ ตรงนู้นเป็นชาบูชิ นี่เป็นศูนย์แบบว่า <laughs> เป็นโซนแบบว่าเครื่องเล่นนะ มาเล่นอันนู่นนี่อยู่แถวนี้ได้ชั้น 4นะครับ นี่ชาบูชิ นอกจากชาบูชิแล้วก็จะมีตีน้อยนะครับ อยู่ตรงนู้น เนี่ยสุดแล้วหมดแล้วตัวนี้ ตีน้อยคนก็จะเยอะนิดนึง อ๋อ คนรอตีน้อยเนาะเรากินอิ่มแล้วไง นี่ ร้าน ไปเดินย้อนกลับ ในชั้น 4 ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนมากก็จะมีเป็นร้านอาหารเนาะก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่น MK ชาบูชิ สุกิตีน้อย แล้วก็แบบเป็นศูนย์อาหารของห้างโดยตรงนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปนี่ ชั้น 5 ดูสิ มีอะไรชั้น 5 ขึ้นไปให้สุด ถ้าใครถามว่าแบบว่ามีขนส่งไหมขนส่งต่างๆอาจจะอยู่ชั้นล่างนะครับ อยู่ชั้น 1ชั้น B เลยนะ อยู่แบบริมๆอ่ะ มีแบบไปรษณีย์มีอะไรต่างๆ นานาเปิดให้บริการอยู่นะครับ นี่อันนี้เป็น ศูนย์เด็กเล่น เป็นโซนเด็กเล่น อ๋อนี่ไง อ๋อคิดบ็อก เป็นโซนเด็กเล่น ตรงนู้นก็เต็มเลยเนี่ย มีเด็กเยอะแยะมากมาย อ๋อ <laughs> เป็นโซนแบบว่า Kids Box Jumbo นะครับ ให้แบบเด็กเล่น นี่มีแบบว่า เกี่ยวกับวัวควาย เป็นศูนย์เล่นอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลย เฉพาะเด็กนะด้านบน ถ้าใครบอกว่าพาลูกพาหลานมาก็ได้นะครับนี่ มีเครื่องเล่นอะไรเยอะแยะเลย เดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน บรรยากาศดีอยู่นะ ห้างเดอะสตรีทเนี่ยครับ มีอะไรน่าสนใจอีกไหม เดี๋ยวลองลงไปดูชั้นถัดๆอื่นๆกัน น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน นี่ตอนนี้ก็ <laughs> กำลังลงไปชั้นล่างดู เดี๋ยวลองไปดูชั้นแบบชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าชั้นนั้นน่าจะมีของเยอะ มีแบบเสื้อผ้า โอ้โห ร้านเสื้อผ้าเยอะแยะเลยอะ ร้านเสื้อผ้า ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกนะครับเนี่ย อันนี้คือเป็น บริเวณด้านนอกของ The Street นี่ก็จะมีแบบ ชั้นนี้จะมีเป็น KFC อุ้ย KFC ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย เห็นไหม Open 24 ชั่วโมง KFC ฝั่งด้านนี้เป็น Starbucks นะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปด้านล่าง เพราะด้านล่างจะมีไปรษณีย์อยู่ เดี๋ยวพาไปดูไปรษณีย์เขาอยู่ด้านล่างนี่แหละ Starbucks ทางด้านนี้มี DHL นะครับ แล้วก็ด้านนู้นเป็น J&T มีแฟลตนะครับ แล้วก็ ข้างล่างอีกฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเดินไปด้านนี้นะ ก็จะเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับ มีบอกว่าทุกที่คือมาส่งสินค้าอะไรต่างๆ ได้ที่นี่หมดเลยนะ เนี่ยเห็นนะยาวๆนะฮะ ประมาณนี้นะทุกคน ไป ดูชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ย สตาร์บัคก็เปิด 24 ชั่วโมง ตอนนี้คือเรามาดู J&T J&T เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ แต่ว่าปิดรับพัสดุตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่งสำหรับของแฟลตเนี่ยเขาเปิดจนถึง เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ถึงเที่ยงคืนนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละ ไปรษณีย์ไทย ตอนนี้เขาไม่ได้มีบอกนะว่าไปรษณีย์ไทยเปิดถึงกี่โมง เดี๋ยวเราลองเดินเมื่อกี้ดูเดินดูเขาไม่ได้มีป้ายบอกแต่ก่อนนะมันจะเปิด 24 ชั่วโมง ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยอยู่ด้านหน้านะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับทุกคน ไม่ได้เป็น 24 ชั่วโมงแล้วนะ